สะพาน
เออ
ตัวนี้สะพานแน่นอน กับตัวนั้นสะพานแน่นอน สะพานตัวนี้ สะพานตัวนี้เป็นเหล็กธรรมดา
อืม อืม
เป็นสะพานแล้ว
โอเค
ตัวนี้เป็นมุมต้นไม้ แต่ละแต่ละช่วง แต่ละโค้ง ขอบข้าง
อืม
ต้นไม้ ล้อมรอบก่อน ให้มันสวย และเรื่องจะปลูกหญ้าปลูกอะไรนั้น อ่าเราค่อยเอาดินนั้นมาถมอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าเป็นพวกดินร่วน ผสมทราย อ่าเพื่อปลูกหญ้า ให้มันเขียวรักษาความเขียวกับแนวต้นไม้
โอเค
ให้มันตอบโจทย์เรื่องความโค้งตรงนี้แปลว่าตรงนี้คือ อ่าเป็น <coughs> แลนที่เรา อ่ามาชมพื้นที่อ่ามาชมความงาม ที่พักผ่อนนะว่างั้นนะ
อืม
โอเคโอเค ส่วนขอบข้างเราอย่าเพิ่งเริ่ม เดี๋ยวเราต้องถ้าเดินสุดเขาต้องเดินต้องมีสะพานอยู่แล้วมาเดินมา อ่าอยู่ตรงนี้มันจะไปต่อก็คงไม่ได้ต้องมีสะพานนะ
โอเค
แล้วต้นไม้กันพังจะเอาต้นอะไร
อ่าต้นไม้กันพังแบบต้นไม้กันพังนี้ก็ใช้พวกต้นที่ระบบรากยึด อย่างดี เช่นเป็นพวกอ่า
ยาแฝกหรืออะไร
ไม่ใช่หญ้าแฝกไม่ได้ครับมันจะทำให้พื้นที่รก
อืม
การจัดสวนหรือการมาปลูกอย่างนี้ใช้ใช้ใช้ไอ้พวกไอ้หญ้าหญ้าแฝกไม่ได้ ต้องใช้พวกต้นที่มีรากอ่าคุมดินให้มันดี
อืม
ให้ได้ประโยชน์ว่า
อ่าให้มันได้ประโยชน์ ครับ นี่ครับ พอหญ้าแฝกปุ๊บคุณจะตัดยังไงล่ะ โอ้โหทีนี้มันกระจายเลยครับกระจาย
บอกว่า บอกถ้าถ้ายาแฝกต้องพื้นที่ใหญ่
อ่า มันจะกระจายเลยทีนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โชว์
ครับ
พื้นที่โชว์อาคารห้าม มาอยู่ใกล้พื้นที่โชว์
อืม
อาคารให้ขยับแนวอาคารให้มันออกมาหน่อยให้มันมองจากข้างนอกมามันเป็นบริเวณกว้าง
ครับ
อย่าให้มันมองพื้นที่โชว์เป็นพื้นที่แคบมันไม่ได้ต้องให้มันกว้างหน่อย นี่นะตรงเนี้ย อาคารอาจจะขยับมานิดนึง
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าตรงกลางนะไม่ใช่อะ
จะได้จัดแนวบันไดสวย
เออมาจัดแนวมันจะสวย ตัวนี้ก็สะพานตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ สะพาน
อืม
อ่าเพราะว่าพอมันต้นไม้คุมมันก็อ่าข้างนอกนี่มันก็ขี่จักรยงจักรยานออกกำลังกายได้ เออ มันทำได้หมด ก็คือว่าอ่า แค่ว่าเราเราเราเอาต้นไม้ที่มันอ่ามีจุดเด่นหน่อย มาลง เพื่อโชว์ความงามของพื้นที่ ไม่ใช่ว่าเราไปเอายืนตรง ต้องเอาแบบธรรมชาติอะลีลาธรรมชาติอะให้มันมองไปยังไงธรรมชาติที่สุดนะ
อืม
อ่าส่วนตรงนี้ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วนี่น่าจะไปหาหินนะ มาวางเป็นแท็ก แท็กรอบขอบนะครับ
อืม
ครับมันจะได้ดูสวย
ดูงบประมาณด้วย
กินใช่
อ่า
อะไรประหยัดกว่า
ไม่เขาไปไปขอ ซื้อทาง เขาสวายได้เยอะอยู่ครับ
อ๋อ
เออ ไม่แพงหรอก
อ๋อที่เราไปเอา
เออ เอามาเลย เขาแท็กขอบแท็กขอบขอบข้างเองเออให้มันดูถ้ามันดินดินอย่างนี้ที่มันสุดสุด
ไม่เหลือ
ไม่เหลือจบ เหมือนเดิม เพราะว่าก่อนที่น้ำมันจะมาต้องแท็กพื้นที่ก่อน ถ้าเราไม่แท็กนี่ไม่ได้
อืม
จบหมดยังไงมันก็พังลงคลืนแน่นอน ไม่เหลือ พัง พังหน้าดินลง เพราะพื้นที่เราจำกัดไง พื้นที่นี้ได้ไหมสองงาน
เฮ้ย
สามสามสามไร่
เฮ้ย
สามไร่
สามไร่เหรอ
เออ
ครับ
ไม่ใช่น้อยนะนี่
อ๋อมันรวมจากข้างหน้าทำทางด้วยไง
ทั้งหมดเลยสามไร่สามไร่
เออสามไร่สามไร่ โอ้แต่แต่ถ้าอ่าพอลงต้นไม้ขึ้นอาคารเสร็จ ผมก็ว่าตอบโจทย์ได้หมดแหละ
ของของที่กับสามไร่
สามไร่ใช่ไหม
อืม
ของที่ที่ปราสาทอ่ะ
อืม มันสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องการเอา เอา อ่าต้นไม้อะ ที่จะตอบโจทย์ว่า เออเนี่ย มันเป็นจุดเช็คอินนะ แล้วไอ้ตัวที่โชว์ข้างหน้านี่
อืม
มันเป็น top the tree ก็คือต้นไม้ที่มัน เกรดมันสวย โชว์รากโชว์โคน เพราะอย่างนั้นมันไม่ได้มันจะเป็นพื้นที่เฉยๆนะครับมันมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ครับเราเราเราต้องทำยังไงให้มัน มันเด่นที่สุด มาแต่งฟอร์มใหม่
ครับ
ครับ มาตัดแล้วก็แต่งฟอร์มใหม่ ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา ตัดฟอร์มตัดอะไรแต่งใหม่ทายา
ทายาเพื่ออะไร
ทายาเพื่อกัน เชื้อรา
อืม
กันไม้เป็นโพรง มันจะกินเข้าไป
อืม
หาท่อน้ำเลี้ยง
อืม
อ่า แต่งให้มันสวยเพราะเราต้องการว่าเออต้องการบุ๊กว่าฟอร์มคุณต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เออมันต้อง ออกเป็นภาพนี้นะไม่ใช่ว่าเออให้มันเกิดไปของมันเองมันก็ดูไม่สวย
อืม
ทำให้ต้นไม้เขาไม่ไม่มีค่า มองไปก็คือต้นไม้
ครับ
เราทำให้ต้นไม้เขามีค่ากว่านี้ โอเคโอเค อ่าตรงนี้น่าจะเป็น
ที่นั่งเล่น
อ่าที่นั่งเล่นแล้วก็ขอบข้างเป็นพวกดอกมงดอกไม้
อืม
อ่า ส่วนพวกอ่าระบบฟงระบบเฟิร์นน่าจะอยู่ข้างในนี้แหละ อ่าพวกไม้อ่าสวยๆดูไปแปลกๆตาอยู่ข้างในนี้
อืม
เพราะอยู่ข้างนอกไม่ได้หรอก อยู่ข้างนอก ความร้อนอุณหภูมิ
อืม
มันต้องใช้ในนี้หมดเลยตัวนี้คือตัวทั้งระบบด้วย ทั้งระบบจ่ายจ่ายอ่า อ่าเกี่ยวกับพวกพลังงานพวกน้ำเอ้ยพวกพลังงานพวกไฟฟ้าพวกน้ำพวกอะไรที่เราจะทำอนาคต
อืม
เออมันต้องอยู่ตรงนี้เป็นศูนย์บัญชาการ
ครับ
ครับใกล้อาคารอยู่นอกอาคารไม่สวยนะ งานเก็บอยู่ข้างนี้หมดเลย อยู่ในอาคาร ไปทำหูยถ้า
บ่ไม่ไม่ใช่ด้านหน้านะ
ไม่ครับไม่ครับเสียหมดเลย
บ่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องท่อน้ำที่จะให้น้ำไหลวน
เออ อ๋อนี่ไม่ได้ครับมันต้องไปขุดใหม่แล้ว
บ่บ่บ่เซาะเซาะเอาก็ได้ขุดขุดขุดเป็นเรื่อง
เออแล้ว อุ้ยมันมันมันเชาะเข้าไปได้ยังไงลุง
ได้ได้ได้ท่อท่อหกนิ้วพอ
ได้ใช่ไหม เออถ้าทำสะดือมัน
ท่อท่อสี่นิ้วก็ได้ท่อสี่นิ้ว
อืมทำสะดือมัน
เติมเติมน้ำจากฝั่งนั้นให้ให้มันเวียนอ่ะ
เออไม่มันเข้าไปจากตัวกลางใช่ไหมล่ะ
เออ
อืม
เออตัวกลางปุ๊บมันออกข้างออกหมดเลย
มันนี่ เติมเติมเติมจากจุดนั้นอ่ะ น้ำจะไหลมานี้
มัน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 เติมจุดนี้ไม่ได้ไอ้ตัวนั้นคือตัวกลางใหญ่ตัวเฟียดใหญ่
เออไป ไป ไปดูตรงนั้นก็ได้
นี่เนี่ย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 
ถ้าถ้าอยากให้ พวกสัตว์น้ำโตไวนะมันต้องมีน้ำวน
ครับ อ๋อ
ที่ก็ทำกันมามัน ที่เกษตรกรส่วนส่วนมากจะได้หอยมากกว่า
ตัวตัว
ครับ
ตัวนี้คือตัว ตัวสะดือ เป็นตัวต้นของน้ำ นะ อ่าตัวนี้คือตัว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 ต้นน้ำ อ่าปล่อยน้ำอยู่นี้
พอพอ พอมันเป็น เป็นจุดหลักเลยนี่
เป็นจุด
จุดนี้เพิ่ม
ครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวนี้ดีกว่าน้ำจะวนมาเนี่ย เพิ่มเพิ่มเพิ่มมานี่มันจะไปนี่
เพิ่มตัวนี้อ่าถ้าคุณจะเอาสะดือตัวนี้ เพิ่มสะดือตัวนี้ อ่า มันก็เป็นระบบโซนโซนขอบนอกทั้งหมด
บอบอแค่ แค่แค่วนรอบนอกพอ
ก็มันก็ลง
อืม
ถ้าถ้าตัวนี้มันท่วมล่ะ เออ
ก็
ตัวนี้มันท่วมออกยังไงอ่ะ
ก็ระดับที่ที่จะระบายน่ะท่อท่อระดับระบาย
นั่นแหละผมเลยบอกว่ามันต้องมีสะดือตัวใหญ่ตัวนี้ กันน้ำปริ่มงานท่วม แล้วพอน้ำท่วมปุ๊บมันออกข้างนอกแล้วข้างนอกมีตัว shower ออกอยู่แล้วใช่ไหมเขามีท่อวางข้างๆหมดแล้วใช่ไหม
บอบอบอจะลงทุนเยอะเอาเอาเอาตั้งท่อระดับข้างนอกเลยจะปล่อยไปทางไหนก็
อ๋อก็แล้วแล้วแต่จะไม่ให้มันระดับท่อข้างนอก
คิดเอา เออจะลงทุนเยอะนี่นี่นี่อยากได้แต่ท่อตรงนี้สี่นิ้วหรือหกนิ้ว
ใช่ใช่
เพื่อเพื่อเอาน้ำตัวนี้เติมลงไปฝั่ง
อ่าเติมลงไปให้มันเดิน
น้ำน้ำมันจะวน
วนวนให้มันไหล
อืม
วนวนหน่อยเนี่ย
วนนะ
ครับผม
มันไหลวน
ครับ
ครับ
ก็ก่อนเนี่ยก่อนนี้มันต้องขุดก็ได้เซาะเอาได้อยู่
โซเอาโซเอา โซวาง
อืม
เซาะเหมือนเจาะบาดาลน่ะ
อืม
ครับ
อืมอืม โซเอาแต่เราจะเติมตรงนี้เหรอเติมตรงนี้ระบบตัวรัน อ่า
แล้วแต่จะใช้ปั๊มหรือใช้เป็นตัวตะบันน้ำก็ได้
ไม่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 มันอยู่ในนี้ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็น landscape ทั้งหมดเลย
เออ
มันต้องอยู่หลังอาคารเราเนี่ยตรงนี้ อาคารที่สร้าง
อืม
ผมเลยบอกว่าถ้าคุณจะเอาจุดนี้คุณเอาจุดนี้ไม่ดีกว่าหรือ
มันไม่รอบดิ
มันรอบสิครับ
นั่น
เนี่ยเขาหาหากันหมดเลย
นั่น นี่นี่มันมันมาตันมานี่
เข้าใจไอ้ตัวนั้นก็โซ่เอา ไอ้ท่อเขาเอา
เออได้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 
เออ เพราะว่าอย่างนั้นคุณเก็บไม่ได้เลยครับ เก็บไอ้ตัวจ่ายจ่ายจ่ายน้ำไม่ได้เลย
อืม
มันขี้เร ก็ผมบอกแล้วว่าตัวนี้คือตัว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 อาคารกับตัวตัวเก็บงานทั้งหมดเลย เออทีนี้เวลาเราเราดึงเช่นถ้าบาดาลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออปล่อย
บาบาบาดาลอยู่น่าจะฝั่งนี้นะเขาเขาเขา
ฝั่งนี้
อ๋อ
ฝั่ง
ถือว่า
นู่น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 
ฝั่งนี้เข้าใจก็
ท่อระดับ
อ่า
คือก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวยเขาต้องเดินเที่ยวก็เห็นท่อบาดาลเห็นถังบาดาลอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
เออ
ไม่แต่เห็นว่าเขมรเขาถือว่าต้องอยู่ฝั่งทิศเหนือไม่ใช่วะ
แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
ทิศตะวันออก
บาดาลไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับบาดาลมันเกี่ยวกับประตู
เหรอ
บอ
อืม
บอประยุกต์ได้ทำตัวครอบสวยๆก็ได้
เกี่ยวกับทางเดิน
อ๋อ
อืม
ทำตัวครอบวางต้นไม้ข้างบนก็ได้
ครับ ครับ
จะลุงเห็นไหมนี่มันเข้าหากันหมดเลย ครับ เวลาเวลามันท่วมตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็ไปตามท่อได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออไปตามท่อนี้ได้เพราะเขาวางสแนปท่อไว้หมดแล้ว แต่ถ้าเราไปทำพื้นที่ข้างหน้า
ใช้ใช้แบบระบบที่ใช้ลมหรือใช้ตะบันน้ำเอาแบบแบบ
อืม
ให้แปลกกว่าเขานะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องใช้หรือพลังงานอาทิตย์แสงอาทิตย์ก็ได้ หน่อยหนึ่งมันหมุนที่แต่กลางวันอ่ะ
ผมมองเห็นแล้วแหละ
อืม
งานตัวนี้
มันมันมันมีหลายแบบอ่ะสองสามแบบอ่ะ
ตัวนี้เติม
ครับ
ถ้าถ้าเอามา
เติมเข้า
เอาแบบที่ประหยัดแล้วก็ดีที่สุดอ่ะ
แล้วตัวนี้ก็ทะลุพื้นที่ แล้วน้ำรักษาระดับของน้ำถ้าเวลาน้ำท่วมโอเค แคปท่อออกมา ชิ่งออกมาให้หมดแล้ว
อืม
เออ
โอเควางเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็ลงตัวหมดแล้ว
แต่ปัญหาคือท่อเล็กนิดนึง
ไม่เล็กนะ พื้นที่ขนาดนี้ไม่เล็กไม่เล็ก
ท่อหน้าสี่สิบเอง
เหลือเฟือ
ครับ
เพราะเพราะว่าปริมาณน้ำก็คำนวณได้อยู่
อืมน่า มีสองถ้วยป่ะครับ
ครับผมมีสองชุด
ครับสองชุดไม่เป็นไรใส่อีกชุดหนึ่งก็ได้ ใส่อีกชุดหนึ่ง ท่อสามชุดยังดีเพราะว่าเวลาน้ำเข้ามาปุ๊บดันดันผนัง
บอกว่าถ้าถ้าเยอะดูแลยากถ้าถ้ามีปลามีอะไร
อืมใช่ ครับครับ
อ๋อปลาใช่ไหม
สองสองตัวเนี่ยเราทำตะแกรงได้
อ่าประมาณสองตัวพอดีเนาะ
ไม่เอ้ลุงตรงนี้มันเป็นหน้าน้ำเลยนะครับ
เออเออเออได้ได้ได้อยู่ต้องมีตะแกรงอยู่ดี
ตรงนี้หน้าน้ำเลยนะครับ เออมันหน้าน้ำเลยนะครับมันไม่ใช่มาน้อยนะครับตรงนี้
อืม
หนักเลยครับนี่ลุงแฮะห้วยเขาน้องเขา นะอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้มันเป็นแหล่งแหล่งแหล่งความลึกของน้ำเลย
ก็เอาที่เหมาะสมประหยัดแล้วก็ดีดีหน่อย
ครับ
เอาแค่นั้นแหละ
คือไม่ใช่ว่าพอน้ำมันมาปั๊บมันตันแล้วก็ท่วมพื้นที่หมดมันก็ทำลายหมดเลยต้นไม้อะไรมันก็ไม่เหลือ
อืม
แต่แต่แต่ที่สำคัญคือรอบนอก รอบนอกนี่ต้องจัดการก่อนก่อนที่ ที่ น้ำมาเยอะๆมันจะเซาะไปเนาะ
โซโซดินโซดิน เนี่ยแหละคุณติดต่อหินยังไงก็ได้นี่ที่ที่ลง
ครับ
ครับ เพราะว่ากันพื้นที่เสียเพราะว่าหนึ่งคุณจะไม่ต้องมาทำสองทำสามใครจะมีเงินอ่ะ
อืม
มันทำแล้วทำครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
ต้องมาทำให้หลายรอบอ่ะ ไม่มีประโยชน์ ครับ
ออกไปแล้วสวยก็
ครับ ครับด้วยแต่ตรงนี้น่าทำผนังกันดินหมดเลยล้อมรอบตรงนี้ ผนังกันดิน ครับเพื่อไม่ให้ดินมันทรุดลงล่าง
อืม
ถูกต้องไหม
โอเค
โอเคทำสองชุดสองชุดชุดบนชุดล่าง รถไถไอ้รถรถรถไมคโครมาตอก ตอกเสา อ่าไอ มาลงเลย ขอบขอบนี่เลย เพราะจะพื้นที่มันจะได้อยู่
ได้ครับ
อ่ามันกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มันทนถาวร
อืม
ถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้นไปหมดครับให้ใครมาดูก็ไปหมดไม่เหลือหรอกครับ ไอ้ที่เราทำหมดเป็นแสนแล้วก็ไปหมดอีก
อืม
เออลงทะเลหมดเลย
ครับ
ครับ ทำมาตั้งแต่เนี่ยขอบเนี่ย